พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนกรณีเกิดเหตุกราดยิงที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองอูเรบูราชอาณาจักรสวีเดนเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความพระราชสาส์นมีดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดน กรุงสต็อกโฮล์ม หม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุกราดยิงอย่างโหดร้ายที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองอูเรบู โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวนมาก และทำให้อีกหลายคนได้รับบาดเจ็บ ในนามของประชาชนชาวไทย หม่อมฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาท ประชาชนชาวสวีเดน และโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ ทั้งหวังว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจะหายเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ในเร็ววัน เราขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาโศกเศร้าเช่นนี้ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว